4 สกุลเงินดิจิทัลบรรพบุรุษของ Bitcoin ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีค่ะดิฉันชื่อลิซ่านะคะ จากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่อยากจะมาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆทราบเกี่ยวกับ 4 สกุลเงินดิจิทัล บรรพบุรุษของ Bitcoin ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุน เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้ค่ะ สำหรับ 4 สกุลเงินดิจิทัลบรรพบุรุษของ Bitcoin ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนคือ 1. eCash เป็นสกุลเงินดิจิทัลแรกที่สร้างขึ้นโดยเดวิดในปี 1982 และเสนอรูปแบบการชำระเงินออนไลน์ที่มีความเป็นส่วนตัวและปลอดภัย 2. B-Money คิดค้นโดยเว่ยไดและเป็นโปรเจกต์ที่เน้นการสร้างสกุลเงินดิจิทัลที่ไม่เปิดเผยตัวตนและการใช้นามแฝงในการทำธุรกรรม 3. BitGold พัฒนาโดยนิกซาโบและเสนอแนวคิดของระบบสกุลเงินที่ใช้ Proof of Work และการเข้ารหัสในการทำธุรกรรมซึ่งมีความคล้ายคลึงกับ Bitcoin 4. Hashcash ถูกพัฒนาโดยอดัมแบ็กเป็นระบบที่ใช้ Proof of Work เพื่อป้องกันการโจมตีแบบ DDoS และสแปมอีเมลมีความหมายสำคัญในการพัฒนาบล็อกเชนก่อน Bitcoin ซึ่งสกุลเงินดิจิทัลเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของพื้นฐานของสกุลเงินดิจิทัล โดยปัจจุบัน Bitcoin กลายเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดและประสบความสำเร็จมากที่สุด ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลน่าสนใจสำหรับผู้ที่สนใจเรื่อง Bitcoin และโลกของสกุลเงินดิจิทัลทั้งหมดค่ะ สำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะคะ และสำหรับใครที่อยากจะเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดปุ่มสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ค่ะ ลิซ่าก็จะมาอัปเดตข้อมูลและเกร็ดความรู้ต่างๆเกี่ยวกับ Bitcoin และ Altcoin ให้เพื่อนๆฟังเป็นประจำ เพิ่มเติมจากคุณตั้ม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ